สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวา นารญา ศรีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะพูดถึงคู่เลข สี่สี่ นะคะ ดาวพุธและดาวพุธนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะฟังความรู้ตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยที่อาจารย์วาจะแบ่งปันนะคะ อยากให้ทุกคนค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อสำหรับดาวพุธนะคะ มีปรัชญาทางโหราศาสตร์อยู่ว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธนะคะดาวพุธค่ะเป็นดาวเกี่ยวกับการพูดคิดเขียนอ่าน เป็นดาวที่เกี่ยวกับคำพูด เป็นดาวที่เกี่ยวกับความคิดคำพูดเนี่ยหมายถึงว่าดาวพุธเนี่ยเด่นมากในเรื่องของการเจรจาวาทศิลป์ดีนะคะเป็นคนที่พูดเจรจาอ่อนหวานน่าฟังน่าเชื่อถือคนคล้อยตามในคำพูดใครได้ยินได้ฟังนี่คือแบบโอ้ต้องยอมนะคะคล้อยตามได้ง่ายง่ายมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับความคิดค่ะก็เป็นดาวเกี่ยวกับสติปัญญานะคะมันสมองไหวพริบปฏิภาณนะคะคือเป็นเป็นดาวที่ฉลาดนะคะเรียนรู้ไวเข้าใจง่าย เมื่อดาวพุธอยู่กับดาวพุธคู่กันค่ะสี่สี่ก็ยิ่งส่งพลังให้คูณสองไงดาวพุธดาวพุธอะค่ะดาวพุธโดดเด่นการพูดแล้วก็ความคิดนะคะก็แน่นอนก็เลยมีพลังคูณสองถูกไหมอ่าแต่ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าดาวพุธนะคะเป็นดาวที่ถูกสร้างจากช้าง ถูกสร้างจากช้าง สิบเจ็ด เชือกก็ช้างเนาะเราน่าจะรู้กันดีหลายๆคนต้องรู้แหละว่าช้างเนี่ยตัวใหญ่นะแต่ว่าเป็นอะไรที่แบบโลเลลังเลตื่นตระหนกตกใจง่ายถูกไหมคะบีบแตรทีเดียวเนี่ยช้างนี่โอ้สะเดิดใช้คำว่าสะเดิดสะดุ้งตกใจเลยนะนะคะคือเราจะบอกว่าทั้งลงทั้งขี้ลังเลขี้สับสนก็เมื่อดาวพุธกับดาวพุธอยู่ด้วยกันค่ะก็ส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความลังเลสูงนะคะเป็นคนที่มีความสับสนในตัวเองตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเด็ดขาดคือต้องบอกเลยว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียพออยู่สองดวงคู่กันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะก็คือสี่สี่คู่กันแบบเนี้ยกลายเป็นว่ามีทั้งดีทั้งเสียดีก็คือโหยิ่งมีพลังในเรื่องของการพูดมีพลังในความคิดการเรียนรู้นะคะมีสติปัญญาที่ดีมากขึ้นแต่ก็ยิ่งสับสนมากขึ้นลังเลมากขึ้นโลเลมากๆตัดสินใจอะไรไม่ได้ขี้วิตกกังวลขี้วิตกจริตจะเป็นแบบนี้ค่ะก็ต้องรับให้ได้มันมีข้อดีและมันมีข้อเสียบอกเลยนะอ่ะทีนี้ค่ะมันก็สามารถขจัดไปได้นะข้อดีคือมันดีมากๆนะมันเลิศนะใช่ไหมแต่ส่วนข้อเสียเนี่ยมันขจัดออกไปได้มันอยู่ที่ตัวคุณเองถ้าคุณมีสติปัญญาที่ดีคุณควบคุมได้คุณก็อย่ากังวลสิคุณก็อย่าสับสนอย่าลังเลใจสิถูกปะทีนี้ดาวพุธเนี่ยหมายถึงดาวเสน่ห์ด้วยเนาะดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะคะก็ให้ความสุขให้ความสดชื่นกับผู้คนมีเสน่ห์เมตตานะคะคนก็รักใคร่เมตตาเอ็นดูคุณคือเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับพ่อค้าการเจรจาและการเดินทางโดดเด่นมากเลยสำหรับคนที่ทำการค้าขายหรือทำอาชีพเกี่ยวกับการพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ เอ็ม ซี พิธีกร นักร้อง นักแสดง ส่วนใหญ่ก็ต้องมีดาวพุธเนาะ ดาวพุธสำคัญมากเลยฮะ เรื่องของคำพูดการเจรจาสำคัญมากๆ เวลาไป ติดต่องานไปดีลงานเนี่ยก็ต้องใช้ปากใช้คำพูดนะคะ ดังนั้นเนี่ยดาวพุธเป็นตัวเลขที่สำคัญมากๆในชะตาชีวิตคนเราอีกหนึ่งดวงที่ควรมีเสริมไว้ในเบอร์โทรศัพท์นะ แต่ทีนี้ค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น สี่สี่ เท่านั้น วันนี้เราพูดเรื่องของคู่เลข สี่สี่ ก็จริงนะคะ แต่กำลังจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็น สี่สี่ เท่านั้นนะคะ คู่เลขอื่นก็ได้ที่ดาวพุธอยู่คู่ด้วยแล้วเนี่ยส่งผลดีส่งเสริมดีนะ เอาเป็นว่าสำหรับคู่เลขนี้ค่ะ โดดเด่นในเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้คำพูดอ่ะแล้วก็เกี่ยวกับเอกสารด้วยเนาะ ดาวพุธก็หมายถึงเอกสารต่างๆนะคะ ก็แปลว่างานนะคะ เกี่ยวกับทำเอกสารจัดการบัญชีหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ก็ใช้ดาวพุธด้วยเช่นเดียวกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังอยากเปลี่ยนเบอร์ที่ชอบฟังเรื่องของโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณเนาะ คงได้ความรู้ไปแหละไม่มากก็น้อย คิดว่าแบบนั้น <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ